มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อพูดถึงคุณเป๊กสัญชัย สามีของนักแสดงมากฝีมือ อย่างคุณธัญญ่าธัญญาเรศแล้ว จะเห็นได้ว่าเขามีธุรกิจเยอะแยะมากมาย นับไม่ถ้วน เช่น ธุรกิจแต่งรถ ธุรกิจความงาม ธุรกิจการเงินและที่ปรึกษา ธุรกิจโลจิสติกส์ เป็นต้น ไม่เพียงแค่นี้ เขายังมีความสนใจในเรื่องอาหารอีกด้วย เป็นธุรกิจอาหารเดลิเวอรี่ที่ชื่อว่าโก๋เป๊ก ทางส่องบ้านคนดัง เราเคยพาทุกท่านไปชมบ้านสวยสุดอลังการของคุณเป๊กและคุณธัญญ่ามาแล้ว จะเห็นได้ว่าบ้านของเขานั้นมักจะถูกใช้เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้สำหรับเพื่อนฝูงอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้เขายังมีแม่ครัวประจำบ้านที่ทำอาหารได้อร่อยมากๆ ดังนั้นคุณเป๊กสัญชัยจึงมีไอเดียใช้ครัวที่บ้านเป็นสถานที่ทำอาหาร และได้ตั้งชื่อร้านว่าโก๋เป๊กนั่นเอง สำหรับประเภทอาหารของเขานั้นเป็นอาหารไทยแท้แบบโบราณ จัดส่งเดลิเวอรี่ถึงบ้านเลยทีเดียว สำหรับครัวของคุณเป๊กสัญชัย เป็นครัวขนาดใหญ่ มีขนาดเทียบกับครัวของร้านอาหารได้เลย และอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ มีโต๊ะรับประทานอาหารที่มีขนาดใหญ่มากๆ ใช้เป็นทั้งที่ประชุม และเป็นสถานที่จัดเลี้ยงต้อนรับเหล่าเพื่อนๆอีกด้วย ตัวคุณเป๊กเองก็ไปเลือกซื้อวัตถุดิบเองถึงตลาดไทย ตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ดี สด สะอาด ส่วนเมนูอาหารของครัวโก๋เป๊กนั้น อาหารทั้งหมดเขาก็เป็นคนจัดเมนูเอง แต่ละวันจะมีการคละเมนูอาหารให้ลูกค้าได้เลือกสรรโดยไม่เบื่อเลย ได้แก่ ชุดน้ำยาขนมจีน3น้ำ น้ำยาปลาโคตรปู น้ำยาป่าลูกชิ้นปลากาย แกงไตปลากุ้งสับ รวมไปถึงกุ้งทอดกระเทียมราดซอสมะขาม น้ำพริกลงเรือหมูหวาน ซี่โครงหมูน้ำแดง กะเพราเนื้อน่องลาย ผัดพริกขิง ปลาดุกฟูไข่เค็ม เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจาก Instagram เป๊กลิยา ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมธุรกิจดารา หรือบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ